กลับมาแล้วเหรอ ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ดีนะครับ ผมอยากจะขอคุณท่านอย่างหนึ่งนะครับ
ไหนลองว่ามาสิ
คือผมพาเพื่อนมาอยู่ด้วยนะครับ ให้เธอมาเป็นเพื่อนเล่นของคุณหนู แต่แลกกับการที่จะต้องปลดหนี้ให้เธอนะครับ
เท่าไหร่กันล่ะ
ประมาณ50 ล้านเยนนะครับ
มันไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะหรอก แต่ถ้าต้องจ่ายขนาดนั้นจริง ฉันจ้างคนได้เป็นร้อยเป็นพันเลยนะ
ผมรู้ครับ แต่ว่าผมอยากช่วยเพื่อนของผมจริงๆ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมขอแค่คุณท่านปลดหนี้ให้เธอก่อน และหลังจากเรียนจบผมจะหาเงินมาคืนเองครับ
ถ้าอย่างนั้นก็โอเค ตกลงตามนั้น
นี่เข้ามาได้แล้ว
เด็กคนนี้เองสินะ
ไปกันได้แล้ว
แหมขอชมวิวก่อนไม่ได้หรือไง
บอสน่ะไม่ชอบรอนานหรอกนะ
ที่นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ฉันต้องไปพบบอสที่ไหนงั้นเหรอ
ข้างบนนั้นไง
โห สูงใช้ได้เลยนะเนี่ย
เอาล่ะ ไปกันเถอะ กระผมพาตัวเด็กใหม่มาแล้วครับบอส
ดีมาก แล้วนายชื่ออะไรล่ะ
ข้ามีนามว่าเรียวโตะ
เลียวโตะงั้นเหรอ งั้นภารกิจแรกของนายฉันจะส่งไปให้ที่ห้องพักแล้วกันนะ
น้อมรับคำสั่งครับ
งั้นอารากินำทางเลียวโตะไปที่ห้องพักซะ
รับทราบครับ
วิธีการมอบหมายภารกิจก็แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ก็นะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำมานานแล้วล่ะ แต่ก็จะมีแค่พวกเด็กใหม่แบบนายเท่านั้นแหละ ที่จะได้รับภารกิจด้วยวิธีแบบนี้
เป็นแบบนี้เองสินะ
เอาล่ะ นายเข้าไปพักได้แล้ว
รับทราบครับหัวหน้า โห ห้องนี้ก็ กว้างดีเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับการอยู่คนเดียวน่ะ เฮ้อภารกิจจะมาตอนไหนนะ อยากรู้แล้วฮะ ดูเหมือนว่า จะมาส่งภารกิจแล้วสินะ ให้กำจัดสปายงั้นเหรอ เฮ้อต้องฆ่าคนอีกแล้วสิเรา เริ่มกันเลยดีกว่า หมอนี่เองสินะเป้าหมายนะ ว่าไงครับ คุณสปาย หนีไปก็เปล่าประโยชน์นะ ภารกิจสำเร็จ ก็นะ เรื่องของฉันคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ แต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องทั้งหมดหรอกนะ ไว้ฉัน ค่อยมาเล่าทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวนะ เล่าทีหลังอะไรกันล่ะ ไม่ใช่ว่านายตายแล้วเหรอดันคิ ตายแล้วอะไรกันล่ะ ฉันยังไม่ตายเว้ย โอ้ยต้องมานั่งทำ cutscene อีกแล้วสินะเรา เอ้ย